เส้นรอบวงกลมนั้นก็คือ2พาย r ส่วนพื้นที่นั่นนะคือพายคูณ r กำลังสอง 3.14 3.14 3.14 ค่านี้เป็นค่าประมาณของพายจงจำจงจำให้ดี จงจำจงจำให้ดีว่าค่าพายประมาณเท่าไรว่าค่าพาย22ส่วน7เส้นรอบวงกลมนั้นก็คือ2พาย r ส่วนพื้นที่นั่นนะคือพายคูณ r กำลังสอง 3.14 3.14 3.14 ค่านี้เป็นค่าประมาณของพายจงจำจงจำให้ดี จงจำจงจำให้ดีว่าค่าพายประมาณเท่าไรว่าค่าพาย22ส่วน7